สวัสดีค่ะ ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องyahwanนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาศีลห้าค่ะ การรักษาศีลห้านั้น อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ ในศาสนาพุทธ ตั้งแต่เด็กดิฉันได้รู้จัก การรักษาศีลห้ามา จากโรงเรียนค่ะ และในหนังสือสวดมนต์ เขาก็จะกล่าวถึงศีลห้าข้อที่ ตอนแรกคิดว่า ดิฉันก็ไม่ได้ มีความเชื่อเรื่อง การรักษาศีลห้าค่ะ แต่ดิฉันได้ไปฟังแม่หมอ ท่านหนึ่ง เขามากระตุ้นในการรู้ว่าถ้าเรารักษาศีลห้าเราจะมีเกราะป้องกันตัวเองจาก สิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าจาก สถานการณ์ที่นำพาไปสู่ความทุกข์ได้ค่ะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ พอดีว่าดิฉันก็ได้เจอแม่หมอ เขาชื่อช่อง คุณแม่หมอชุลีกรนะคะ เขาก็ได้พูดเกี่ยวกับการรักษาศีลห้ามันเป็นเกราะป้องกันเราอย่างไร ฉันก็จะไล่ๆไปทีละข้อเลยนะคะ อาจจะไม่เรียงนะคะ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์นะคะ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ คือดิฉันหรือว่าทำร้ายสัตว์ก็ตาม ทำร้ายร่างกายหรือ ยังไงก็ตามแต่ ดิฉันเคยประสบพบเจอกับ ตอนเด็กๆบ้างที่รังแกสัตว์ หรือการทำร้ายสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนั้นดิฉันเคย เป็นเด็กมากที่ ไม่รู้ว่า โอเคแม่ให้เรา หักขากบ นะคะ แต่เราก็หักไปโดยที่ไม่รู้ว่า เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาให้หักนะตอนเด็กๆ เราก็กลัวเหมือนกัน เราก็ต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้ให้อภัยการกระทำของ ตัวฉันเองและผู้อื่น ด้วยกายวาจาใจก็ดี และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้มีอิสรภาพในชีวิต และมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้ไปต่อกับการมีเงินงานความรักครอบครัว ที่เหมาะสมกับฉันเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วย กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง โอเค พอดิฉันเริ่มเข้าใจ เริ่ม เก็ตกับเรื่องนี้ ฉันก็โอเค ให้อภัยตัวเองค่ะ ในอดีตไม่ว่าจะเป็นการที่ฉัน ตีน้องหมาบ้างนะคะ ฉันก็ให้อภัยตัวเองที่ว่า การที่เราไปทำร้ายเขา เราก็เจ็บเหมือนกัน แล้วก็โตมาเราก็โดนคุณแม่ตีบ้างนะคะ นั่นคือผลกฎแห่งกรรมนะคะ มันก็เลยทำให้ฉันเริ่มเข้าใจและมองเห็นความจริงว่า โอเค ฉันได้ให้อภัยตัวเอง ฉันได้ให้อภัย การกระทำของดิฉันทุกๆอย่าง และไปต่อค่ะ ให้เรามาเรียนรู้ว่า อ๋อ นี่มันเป็นกรรมนะ นี่มันเป็นการกระทำที่เราได้เกิดผลจากการกระทำร้ายสัตว์หรือการที่เราตั้งใจนะคะ นั่นแหละค่ะ มันคือผลตรงนั้นที่ทำให้เราได้อาจจะเจ็บตัวบ้างอะไรบ้างนะคะ พอหลักต่อมาข้อ2 เขาห้ามลักทรัพย์นะคะ ลักทรัพย์ ลักขโมยต่างๆนะคะ ก็คือดิฉันเคย คิดว่าจะขโมยนมกล่องนะคะ ตอนเด็กๆ วัยรุ่นตอนเด็กๆนะคะ ตอนมัธยม ก็ทำตามเพื่อนนะคะ คะนอง ด้วยความคึกคะนอง พอด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่น โอเคค่ะ ด้วยความคึกคะนองของดิฉันนะคะ โอเค ฉันก็ทำตามที่เพื่อนเล้าด้วย ก็เลยขโมย กฎแห่งกรรมไวมากค่ะ ตอนนั้น พอพยายามที่จะขโมย อาจารย์ก็มาเจอพอดี ก็โดนต่อว่าทำโทษนะคะ นั่นคือกฎแห่งกรรมทำงานเร็ว แล้วก็มันเป็นการกระทำของเราที่เราก็ต้องยอมรับค่ะ ฉันก็ต้อนรับมันด้วยความรักเหมือนเดิม ก็เคลียร์เรื่องเก่าๆนะคะ ก็มองว่าถ้าเราผ่านตรงนั้นมาได้ เราก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องตลก แล้วก็เป็นเรื่องสอนใจเราในการไปต่อค่ะ เราก็จะไม่กระทำอีก เรารู้ว่า เราไม่ชอบตรงนี้นะ พอทีนี้ดิฉันก็ต่อมาเขาห้าม ลักทรัพย์ ฆ่าสัตว์แล้ว ข้อ3ก็ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่นใช่ไหมคะ ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น หรือว่า กามีนะคะ เรื่องกามี ก็คือ แต่ก่อนดิฉันเคย ถามว่า เคยมีไหม ก็เคยมีค่ะ ตอนเด็กๆดิฉันก็ชอบคนง่ายมาก บางทีก็ไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเรา คิดเกินเลยนะคะ การที่เราคิดเกินเลย หรือว่า การที่เราผิดศีลธรรมตรงนี้ค่ะ มันทำให้เรา ปวดหัวกับเรื่องต่างๆค่ะ คือยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันตอนนั้น ฉันไม่รู้ว่า ฉันเป็นมือที่3ค่ะ ฉันเล่นแอปพลิเคชันในการหาคู่นะคะ เขาก็มีคู่อยู่แล้ว แต่เขาก็มาเล่นแอปหาคู่ค่ะ ฉันก็ไปเจอ แฟนเขานะคะ ทักมาบอกว่าเขามีแฟนแล้วนะ ผู้ชายคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยกับแฟนเขาทำไม แต่พอดิฉันเริ่ม โอเค บอกไปว่า ก็แฟนคุณบอกว่าโสดอะไรเงี้ย ฉันก็เลยคุย ฉันก็แคปหน้าจอตรงหน้าแคปชั่นของเขาที่เขาเขียนใน หน้าที่เขาเรียกว่า แนะนำตัวในแอปนะคะ โอเค เราก็ได้ปรับความเข้าใจ คือถ้าสมมุติเราบริสุทธิ์ใจจริงๆ มันก็ไม่เกิดเรื่องค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่า ถ้าเรารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว เราก็จะปวดหัวมากกว่าเดิม เราก็จะไปอยู่ในวังวนของ รักสามเศร้านะคะ ซึ่งดิฉันรู้สึก ไม่โอเค ไม่พอ คนใกล้ตัวของฉันนะคะ คุณแม่ของฉันก็ ฉันก็มองเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ เขาเป็นครูให้ดิฉันรู้ว่า การมี รักสามเศร้าหรือว่ามือที่สามอะไรก็ตามแต่มัน ไม่มีความสุขเลยค่ะ มันก็ทำให้เราทุกข์อยู่อย่างนั้นนะคะ แบบว่าเราต้องกังวล เราต้อง พยายามที่จะแบบสับรางเขาเรียกนะคะ ซึ่งฉันไม่รู้สึกว่าเป็นการดีของดิฉันค่ะ ฉันก็รู้สึก โอเค ฉันต้องปล่อยวางตรงนี้ ฉันต้องปล่อยวาง การมีรักตรงนี้นะคะ ฉันก็โฟกัสที่ รักที่แฟนของฉันนะคะ ฉันก็พยายามที่จะแบบว่า มีกิเลสขึ้นมาอะไรก็ตาม หรือว่าการดูคลิปวิดีโอ หนังผู้ใหญ่นะคะ เราอาจจะไปแบบ คิดเกินเลยกับ ผู้คนที่เป็นหนังเหล่านั้นนะคะ เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้ ก็ขอให้ระวังไว้ด้วย ดิฉันก็ มีสติอยู่กับตัวอยู่ตลอด ก็ถ้าสมมติไปเจอคลิปเหล่านี้จริงๆ หรือว่า ฉันไหลไปตามมันจริงๆ ฉันก็จะดึงตัวเองกลับมาไวขึ้นค่ะ โอเค พอฉันมีคู่ของฉันจริงๆแล้ว ฉันก็ ไม่ค่อยมีเรื่องมือที่3หรือว่าคิดถึงเรื่องมือที่3เท่าไหร่ค่ะ พอฉันผ่านตรงนั้นมาแล้ว ฉันรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่ชอบ ฉันก็ปฏิเสธเลยว่า ฉันไม่เอาเหมือนกัน โอเค พอ เรื่องนี้ผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องมือที่3การพูดโกหกค่ะ โอเค เรื่องต่อมาการพูดโกหก ก็เริ่มจากการที่ เราไม่กล้าพูดความจริง เราบิดเบือนความจริงนะคะ การบิดเบือนความจริง เดี๋ยวฉันจะยกตัวอย่างของดิฉันค่ะ ก็คือการบิดเบือนความจริงในที่
มาต่อกันเลยนะคะ
เราคะ การพูดโกหก การพูดโกหกของเราก็คือ ดิฉันแต่ก่อนตอนเด็กๆ การที่ ทำผิด หนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนวัยรุ่น หนีเที่ยวบ้าง หรือโกหกคุณแม่บ้าง ว่าฉันไม่ได้ไปไหน ฉันอยู่บ้านนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ออกไปเที่ยวไป ตะรอนข้างนอกนะคะ ก็เป็นการโกหกมัน การโกหกมันก็ ฉันเป็นคนที่โดนจับไตได้ง่ายว่า เฮ้ย เธอโกหกนะ แม่ฉันก็รู้ อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเรา ถ้าเราโกหกจริงๆ มัน ความรู้สึกของดิฉันตอนนั้นฉันก็รู้สึก ทำไมฉันต้องมาเป็นแบบนี้ด้วย ฉันต้องโกหกด้วย อะไรเงี้ยค่ะ มันดูไม่มีความสุข มันดูแบบอึดอัดภายในใจค่ะ มันเป็น กฎแห่งกรรมนะคะ กฎแห่งกรรมของนี้ก็คือ มันทำให้คน เข้าใจผิด ในบางเรื่องที่เราแบบโกหกไป เราจะบิดเบือนความจริงนั้นไปเลย แทนที่เราจะพูดความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เรากล้ายอมรับแล้วก็พูดความจริง มันก็คือจบตรงนั้น เลยค่ะ คือจบที่ใจจบตรงนั้นเลย เรากล้าพูดความจริง เราต้องการอะไร เราเป็นคนยังไง เรากล้าพูดออกไป พูดความจริง เราไม่ต้องโกหก อย่างเช่นดิฉันตัวเมื่อก่อน ดิฉันชอบแอปว่าตัวเองเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือแบบ เอ้ย เราเป็นผู้หญิงนะ อะไรเงี้ย ชอบ คือเราต้องการแอปหาคู่ เราก็จะแอปตัวเองว่าเป็นผู้หญิง ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองตอนนั้นมากๆ รู้สึกอึดอัด บางทีก็ต้องโกหกว่าเราเป็นผู้หญิง แต่ผู้ชายก็ รู้สึกว่า ยังไงก็เขาจะรู้อยู่ดีอะค่ะ ความจริงปรากฏกรรมปรากฏ โอเค พอฉันพูดความจริง ฉันเขียนความจริง ว่าฉันเป็น สาวประเภท2 สาวประเภทสวย ฉันทำอย่างนี้ ฉันชอบอย่างนี้ คือเราพูดความจริงหมด เราทำความจริง คือมันก็จะดึงดูดคนที่รักเราจริงๆเข้ามา อย่างเช่นแฟนของฉัน ฉันได้เจอแฟนของฉัน เขาก็ยอมรับในแบบที่ฉันเป็นนะคะ ที่ฉันเป็นสาวประเภท2แบบนี้ ที่ฉัน เข้าใจตัวเองได้นะคะ โอเค พอเราเริ่มยอมรับความจริง ข้อต่อมาการ ผิดศีลข้อ5นะคะ คือการดื่มสุราของมึนเมา ฉันเคยดื่มของมึนเมาล่าสุดตอนที่ทำงานเซเว่นนะคะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่า มึนหัวไม่มีสตินะคะ กรรมข้อนี้มันก็คือการที่เราขาดสติอาจจะทำอะไรพลั้งพลาดไปได้นะคะ ไม่อยู่กับปัจจุบันบ้าง หรือว่าบางคนก็ไปรื้อฟื้นอดีต รื้อฟื้นอะไรมากๆนะคะ แต่ฉันไม่ค่อยดื่มสุรามากนะคะ มันไม่ใช่แนวทางนะคะ แค่ดื่มลองดื่มสนุกสนุกกับปาร์ตี้กับที่ทำงานบ้าง แต่ไม่ได้ดื่มเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็เลยข้อนี้ก็โอเคเรา ไม่ได้ดื่มปกติเป็นบ่อยมาก หรือว่าดื่มให้ตัวเองเมาไปเลย ก็คือโอเคเราก็ สุขภาพเราก็โอเค เราก็ชอบออกกำลังกาย เรา ไม่ต้องดื่มสุราเราก็อยู่ได้ค่ะ อันนี้เราไม่ค่อยปาร์ตี้ด้วย แล้วก็ ข้อดีของเราตรงนี้ก็ เป็นเรื่องดีค่ะ มันเป็นเกราะป้องกัน เรา 5 ข้อนี้ค่ะ เป็นเกราะป้องกันทำให้เราแบบไม่ไหลลงต่ำได้ง่าย ไม่ไหลลงเข้าสู่อดีต หรือว่ากังวลอนาคตค่ะ อย่างเช่นถ้าเราผิดคำพูด หรือว่าเราพูดโกหก เราก็จะกังวลอนาคตที่จะมาถึงว่า อุ๊ย ถ้าเราโกหกไปแล้ว อนาคตจะเป็นยังไงนะ มันจะเกิดขึ้นยังไงต่อ เราก็จะหา เหตุผล เชิงลบเรื่อยๆ หรือว่าการที่เราฆ่าสัตว์ อนาคตเราแบบ เราอาจจะเจ็บตัวอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่ากังวลว่า อุ๊ย ทำไมฉันเคยฆ่าเขาอะ ฆ่าสัตว์ตัวนั้น มันก็จะหลอกหลอนอดีต แทนที่เราจะให้อภัย ตรงนั้นด้วย ข้อต่อมาการลักขโมย โอเค เราก็จะกังวลว่าอนาคต เฮ้ย ตำรวจจะตามจับเราได้ไหม อะไรเงี้ยค่ะ มันก็คือจะทำให้เราไหลสู่อนาคต หรือว่าอดีตเราจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมากนักอะค่ะ การดื่มสุราก็แบบ ทำให้เราแบบ บางคนก็จะเอาเรื่องอดีตขึ้นมา เรื่องต่างๆซ้ำๆขึ้นมานะคะ หรือว่าเราการผิด ศีลข้อ3นะคะ รักสามเศร้าเราก็จะกังวลว่า เฮ้ย คนนี้จะรู้ว่าเรา รู้ว่าเราแอบคุยกับเขา แฟนเขาหรือเปล่า หรือว่า เฮ้ย คนนี้เราจะทำยังไงดีให้เขาไม่รู้ว่าเรามีอีกคนนึง เราจะแบบกังวลอยู่ตลอด กังวลอนาคต กังวลในอดีตว่า เอ้ย เขาจะรู้หรือเปล่า เอ้ย เรื่องนี้ทำให้เขาเอ๊ะหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ เราไหลลงต่ำได้ง่าย หรือการดื่มสุรานั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกเราจะคิดถึงอดีต อดีตตลอด หรือว่ากังวลอนาคต เราจะพูดออกมาหมด เราจะไม่มีสติกับปัจจุบัน ศีล 5มันก็ทำให้ฉันเก็ตว่าเหมือนคำแม่หมอเขาพูดว่าเป็นเกราะป้องกันก็จริงค่ะ มันจริงมากๆ มันทำให้เราอยู่กับกาย กับจิตของเรา อยู่กับปัจจุบันของเรานะคะ ก็รู้สึกขอบคุณคุณแม่หมอชุลีกรมากๆนะคะ ที่ได้ให้ความรู้ของดิฉันมากๆ และได้นำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ การรักษาศีล 5เป็น เกราะป้องกันของ มนุษย์ของเรา ปุถุชนธรรมดาของเราค่ะ คือไม่ถึงขั้นพระอรหันต์หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ คือเราไม่ถึงขั้นนั้น เราไม่ได้บวชนะคะ แต่เราก็รักษาได้นะคะ ตรงนี้มันทำให้ จิตเรา เบิกบานและจิตเราโอเคมากขึ้นค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในทาง โลกนะคะ แล้วก็ทาง ธรรมะและทางจิตวิญญาณต่างๆ ที่ทุกคนกำลังเดินอยู่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่โอเค ทำให้เราได้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นมาสนับสนุนกันใน ทุกๆช่องทางด้วย ขออวยพรให้ทุกท่านได้มีความสุข ในการทำสิ่งต่างๆที่รักนะคะ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีล 5ไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการค่ะ ขอให้มีความสุขใน ทุกวันเลย เลิฟๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ